พาน้องหมาหาอาหารนั่นเองค่ะ
พาน้องหมาหาอาหารนะครับเราเรามาดูคำสั่งกันก่อนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ใช้ดินสอสีลากเส้นทางพาน้องหมานะคะ ไปหากระดูกได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อืมน้องหมา
ถ้ามีหลายเส้นทางให้ใช้เส้นทางละหนึ่งสีเท่านั้นก็คือซ้ำกันได้ไหมคะสี
หนึ่งสี่ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ เรามาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ
ครับ
เลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะ เพียงหนึ่งเส้นทางเท่านั้นนะคะ
ครับผม
สามค่ะ เขียนลูกศรลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่แสดงทิศทางการเดินที่เลือกไว้ในข้อที่สองค่ะ
ครับผม
ก็คือถ้าเกิดว่ามีหลายเส้นทาง เราก็ใช้เส้นทางละหนึ่งสีเท่านั้น
ครับผม
แล้วก็เลือกเส้นทางที่เราคิดว่าเป็นเส้นทางที่
สั้นที่สุดใช่ครับ
สั้นที่สุดนะคะ
แล้วก็เขียนลูกศรลงในช่องทางด้านล่างนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ
คงไม่น่าจะคงไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับ
ใช่ค่ะนักเรียนของเราเก่งกันอยู่แล้ว ทำได้แน่นอนเลย
ครับผมวันนี้คุณครูจะให้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับไปทำกิจกรรมกัน
ไปเลยค่ะ
นะครับหมาไปหากระดูกอย่างปลอดภัยเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ
คล้ายๆกับเจ้าตัวสัตว์ประหลาดไหมคะคุณครูแบงค์
ใช่ครับ รวมถึงต้นไม้เนี่ยเดินผ่านได้ไหมไม่ได้นะครับเดินผ่านต้นไม้ไม่ได้ก็ต้องหลบไปยังทิศทางอื่นนั่นเองอ่ะเรามาดูแนวคำตอบของคุณครูการดูซิว่าเด็กๆจะได้เหมือนคุณครูหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละคุณครูจะใช้ตรงนี้ครับ
สีแดงใช่ไหมคะเส้นแรก
ใช่ครับเส้นนี้เลยนะครับคุณครูใช้สีแดงขีดเส้นก่อนเลยในข้อที่หนึ่งนั่นเอง
ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ใช้อีกสีหนึ่งครับใครได้เส้นทางสีน่าจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
สีม่วงไหมคะ
ได้ไหมเอ่ยเส้นทางนี้นะครับต่อไปเป็นสีเขียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับอีกหนึ่งสีนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสีครับสีส้มครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับโอ้โหหลากหลายเส้นทางเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเด็กๆได้กันครบหรือเปล่านะครับมีสีดำอีกครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเราต้องใช้เส้นทางละหนึ่งสีเท่านั้นนะครับจากนั้นนักเรียนก็เลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดเพียงหนึ่งเส้นทาง
เยอะแยะเลยนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณครูก็จะเลือกเป็นเส้นทางสีแดงนั่นเองนะครับก็คือไปขวาขึ้นบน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 แล้วก็ไปขวานี่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับไปขวาไปขวาไปขวาและไปขวานั่นเองคุณครูใช้เส้นทางสีแดงนะครับน่าจะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็แล้วแต่นักเรียนถ้าคิดว่าเส้นทางใดเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดก็ ใส่ลูกศรลงไปในช่องด้านล่างนั่นเองนะครับได้ไหมเอ่ยสำหรับใบกิจกรรมใบนี้นะครับอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ค่อยๆทำไปนะครับไม่ยากจนเกินไป ต่อกันเลยครับสำหรับใบงานที่หกนั่นเองนะครับใบงานที่หกครับเรื่อง
ค่ะ จัดแจกันดอกไม้ค่ะ
อ่าจัดแจกันดอกไม้ตอนนี้นักเรียนต้องมาช่วยคุณครูจัดแจกันดอกไม้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับจะเป็นอย่างไร ครับผมสำหรับใบงานจัดแจกันดอกไม้เด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย นะครับทำได้กันบ้างหรือเปล่านะครับตอนนี้เรามาดูแนวคำตอบของคุณครูไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ คุณแอนครับอ่านคำชี้แจงใบงานอีกครั้งหนึ่ง
ได้เลยค่ะ เติมตัวอักษร A B C D นะคะ ก็คือตัวอักษร A B C D เนี่ยจะมีบัตรคำสั่งอยู่นั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะครับ
เพื่อจัดแจกันดอกไม้ โดยหยิบดอกไม้เนี่ยใส่แจกันนะคะ ได้ทีละแค่หนึ่งดอกเท่านั้นนะคะเด็กๆ
หนึ่งดอก ครับผม
โดยเรียงลำดับดอกสีส้มนะคะ เป็นดอกแรกค่ะ และดอกสีชมพูเนี่ยเป็นดอกสุดท้ายอันนี้ย้ำเลยต้องเป็นดอกสีส้มเนี่ยดอกแรกคือดอกที่หนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ดอกสีชมพูเนี่ยเป็นดอกสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับผมหรือดอกที่สามส่วนดอกที่สองแน่นอนต้องเป็น
ค่ะ สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนะครับเอาละเรามาดูกันครับว่าเราจะเรียงลำดับได้อย่างไรครับ
ค่ะ
ในตารางช่องที่หนึ่งเด็กๆคิดว่าเราจะต้องเติมอะไรดีครับ A B C หรือ D นะครับถ้าดูตามเงื่อนไขแน่นอนครับจะต้องเป็นหยิบดอกไม้สี ส้มนั่นเอง
ก็คือเป็น C นั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะครับจากนั้นทำอะไรต่อดีนะครับ มีแจกันว่างๆใช่ไหมครับเด็กๆจะต้อง
ค่ะ
เติมตัวอักษร D ครับในช่องที่สองก็คือ
ใส่แจกันนะคะ
ใส่แจกันแบบนี้นั่นเอง
สวยงามเลยค่ะ ดอกแรกไปแล้วนะคะ
นะครับ ดอกที่สองครับเป็นดอกไม้สีอะไรครับเด็กๆสี เหลืองนั่นเอง
โอ้เสียงดังมากเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับดอกไม้สีเหลืองจะต้องเป็น B ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากหยิบดอกไม้แล้วเนี่ยแน่นอนครับบัตรคำสั่งต่อไปต้องเป็น D ครับ
ใช่ค่ะ คือใส่แจกันนั่นเองนะคะ
ใส่แจกันนั่นเองนะครับ ต่อไปแน่นอนดอกสุดท้ายครับผมเป็นดอกสีชมพูนะครับหรือตัวสองตัว
ค่ะ
A และหยิบแล้วต้องนำไปใส่แจกันปึ๊บ
แจกันค่ะ
นะครับ
เป็นคำสั่งที่เท่าไหร่คะคุณครูแบงค์
เป็นคำสั่งที่หกครับผมสำหรับตัว
ค่ะ
D
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ นี่คือเราทำการ จัดดอกไม้เสร็จเรียบร้อยตามตรงตามเงื่อนไขก็คือหยิบดอกสีส้ม
ค่ะ
ก่อนเป็นดอกแรกจากนั้นก็หยิบดอกสีเหลืองและดอกสีชมพูเป็นดอกสุดท้ายนั่นเอง
ใช่ค่ะ สีชมพูค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ไปดูต่อกันเลยนะครับสำหรับใบงานที่เจ็ดครับ
ค่ะ
วันนี้ใบงานที่เจ็ดนะครับเป็นเรื่องจัดชุดอาหารสามมื้อนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
คำชี้แจงใบงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ เติมตัวอักษรนะคะ A B C D E นะคะ ที่แทนอาหารชนิดต่างๆ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อจัดอาหารเช้ากลางวันเย็น มื้อละ สาม ชนิดค่ะ
ครับ
และใน หนึ่ง วันนะคะ สามารถกินอาหารชนิดเดียวกันได้ ซ้ำเนี่ยไม่เกิน สอง มื้ออืม
ครับผม กินอาหารชนิดเดียวกันซ้ำได้ไม่เกินสองมื้อนั่นเองมาดูแนวคำตอบครับของคุณครูนะครับจะเริ่มมื้อเช้าก่อนเลยนะครับมื้อเช้าของคุณครูจะเป็น
ค่ะ
A ครับก็คือ
แกงจืดค่ะ
แกงจืดจากนั้นเป็น
หมูทอดค่ะ
B หมูทอดจากนั้น C ไข่เจียวครูเรียงตามแบบนี้ไปก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาที่อาหารกลางวันครับก็จะเป็น
ไข่เจียวนะคะ ค่ะ
D ครับผัดบวบ E ครับผัดผักและ A ซ้ำแล้วครับตอนนี้วนมาแล้ววนมาที่แกงจืดแล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ
และมื้อเย็นครับไปต่อที่ B ครับ ไปต่อที่ C B หมูทอด C ไข่เจียวและ
สีไข่เจียวค่ะ
D ผัดบวบนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
มื้อละสามชนิดและในหนึ่งวันสามารถกินอาหารชนิดเดียวกันซ้ำได้ไม่เกินสองมื้อนั่นเองเห็นไหมครับนี่มา
ค่ะ
A ซ้ำนี่สองมื้อ
ค่ะ
นะครับ A ซ้ำ C
สีสามค่ะ
นะครับ D
B
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ตรงตามเงื่อนไข
ค่ะ
มีอีกหนึ่งแบบครับ เผื่อว่าเด็กๆจะได้เป็นแบบนี้นะครับครูจะให้เป็น A ก่อนครับแกงจืด B หมูทอด C ไข่เจียวนะครับกลางวันครับเป็น
ค่ะ
A แกงจืดครับ
แกงจืด
C ไข่เจียว
ไข่เจียวค่ะ
และ D
ผัดบวบ
ผัดบวบนะครับอันนี้ซ้ำ
อ๋อ เอา A ซ้ำก่อนเลย
ถูกต้องนะครับแล้วแต่ว่าเด็กๆจะจัดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเป็นมื้อเย็นครับ B หมูทอด
ค่ะ
D ผัดบวบ และ E ผัดผักนั่นเองนะครับนี่สาม หนึ่งเห็นไหมครับ สาม สองนี่สามได้สามนี่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่เกินถูกต้องเลย
อันนี้ครูแบงค์เรียงตามความชอบไหมคะเนี่ย
อ่านะครับเอาละเรียบร้อยนะครับสำหรับใบงานใบนี้นะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับมาดูต่อนะครับหลังจากที่เด็กๆทำใบงานใบกิจกรรมเรียบร้อยแล้วเรามาตอบคำถามหลังจากการทำกิจกรรมกันดีกว่าครับ
ค่ะ หนึ่งค่ะ จากใบงาน ศูนย์หก นะคะ จัดแจกันดอกไม้ค่ะ นักเรียนนะคะ จัดแจกันดอกไม้ตามบัตรคำสั่งนะคะ และถ้าไม่มีบัตรคำสั่งใส่แจกันล่ะ
ครับ
จะทำกิจกรรมได้ตามเป้าหมายหรือไม่ เพราะเหตุใด
จริงๆแล้วบัตรคำสั่งใส่แจกันนี้สำคัญนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยเด็กๆจะทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับแนวคำตอบของครูก็คือ ไม่ได้นะครับเพราะเป้าหมายคือจัดแจกันดอกไม้แต่ว่าถ้าไม่มีคำสั่งใส่แจกันดอกไม้จะไม่ได้อยู่ในแจกันจึงทำงานไม่ได้ตามเป้าหมายนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะอาจจะถือดอกไม้ไว้อย่างนั้นนะคะ สามดอกเลย
ก็ไม่ตรงตามเป้าหมายนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองค่ะ จากใบงาน ศูนย์เจ็ด นะคะ การจัดอาหาร สาม มื้อใน หนึ่ง วัน
ครับ
นักเรียนเนี่ยมีวิธีจัดเมนูอาหารแต่ละมื้ออย่างไร
ตอนนี้อยากทราบมากเลยว่าเด็กๆตอบออกมาว่าอย่างไรบ้างนะครับมาดูแนวคำตอบครับแนวคำตอบคือมื้อเช้าเลือกอาหารสามชนิด
ค่ะ
มื้อกลางวันเลือกอาหารอีกสองชนิดและเลือกอาหารในมื้อเช้าอีกหนึ่งชนิด มื้อเย็นเลือกอาหารจากมื้อเช้าหนึ่งชนิดและเลือกอาหารจากมื้อกลางวันสองชนิดนั่นเองตรงนี้เป็นแนวคำตอบเท่านั้นนะครับเด็กๆอาจจะตอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของเด็กๆแต่ละคน
ค่ะ นัก ค่ะ ค่ะ นักเรียนบอกว่าเลือกตามความชอบค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็อย่างที่ได้ชี้แจงไปนั่นเอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับสำหรับใบงานที่แปดครับ
ค่ะ
วันนี้ใบงานเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบฝึกหัดนะครับเป็นแบบฝึกหัดเรื่อง
ปัญหาหลายเป้าหมายค่ะ
ครับผมมาดูคำชี้แจงครับผมเขียนชุดคำสั่งการทำไข่เจียวจากบัตรคำสั่ง A ถึง F นะครับโดยเติมตัวอักษรหน้าบัตรคำสั่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับการทำกิจกรรม
ค่ะ
A คืออะไรครับ
A คือเทไข่ลงกระทะเจียวไข่ค่ะ B นะคะ ปรุงรสด้วยซอสค่ะ
ครับ
C นะคะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ D ตีไข่ค่ะ
ครับ
E นะคะ เทน้ำมันพืชลงกระทะค่ะ
ครับ
และ F ค่ะ ตักหมูใส่ชามไข่ค่ะ
ครับผมแบบฝึกหัดของเราก็คล้ายๆกับกิจกรรมที่เด็กๆได้ ทำไปแล้วในใบงานต่างๆนะครับคิดว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับตรงนี้จะให้เวลาเด็กๆมาทำกิจกรรมสักครู่หนึ่งไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ช่องแรกเด็กๆคิดว่าคุณครูจะ ให้เป็นแนวคำตอบเป็นอะไรครับบัตรคำสั่งอะไรครับคำตอบคือเป็นสี่ครับ
ค่ะ ก็คือตอกไข่ใส่ชาม
ตอกไข่ก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับเป็น F ครับ
F ค่ะ ตักหมูใส่ชามไข่ค่ะ
ครับผมเป็นคำสั่งที่สองคำสั่งที่สามครับ
ค่ะ
B
B นะคะ ปรุงรสด้วยซอสค่ะ
ครับผม B ปรุงรสด้วยซอสจากนั้นก็ มาที่บัตรคำสั่ง D เป็นบัตรคำสั่งที่สี่ครับ
ตีไข่ค่ะ
ตีไข่ให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับคำสั่งที่ห้าก็คือ
ค่ะ
E ครับ
E ก็คือเทน้ำมันพืชลงกระทะค่ะ
เทน้ำมันพืชลงกระทะและสุดท้ายครับ
A นะคะ ก็คือเทไข่ลงกระทะเจียวไข่นั่นเองค่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับ
ได้แล้วค่ะเมนูอาหารเย็นนี้
การทำไข่เจียวของเรา ซึ่งเด็กๆอาจจะตอบแบบอื่นก็ได้นะครับบางคนอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
เทน้ำมันพืชก่อนก็ได้ หลังจากที่เราผสมแล้วเนี่ยก็ร้อนน้ำมันร้อนทันนะครับ
ค่ะ
ก็ สามารถที่จะ ทำได้เช่นเดียวกัน
ก็มีบางคำสั่งที่สามารถสลับกันได
สลับกันได้ถูกต้องเลยนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเราสรุปได้ว่าอย่างไรครับคุณครูแอนครับ
้ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ที่นักเรียนทำกันนะคะ
ใช่ครับ
ชุดคำสั่งค่ะ ประกอบด้วยบัตรคำสั่งหลายใบนะคะ มาจัดเรียงตามลำดับขั้นตอนค่ะ เพื่อให้สามารถทำงานนะคะ หรือว่าสามารถบรรลุเป้าหมายของเรานั่นเองค่ะ